ที่ตัว node-red ของเราเดิมแล้วเราสร้าง slash hello อยู่อย่างเดียวนะครับเราสร้างไอ้ตัว slash hello แค่อย่างเดียว แล้วข้างใน slash hello เนี่ย เราเขียนคำสั่งอยู่ประมาณ 3 บรรทัดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันส่งค่ากลับไปหาเบราว์เซอร์ที่มันมาเรียกนะตัวข้อมูลนะครับถ้าส่งกลับข้อมูลเป็นแบบนี้อยู่ในโครงสร้างสังเกตว่าโครงสร้างมันจะเป็นลักษณะของ message แล้วก็มีเครื่องหมายโคลอนนะครับมีเครื่องหมายโคลอนแล้วก็มีข้อมูลครับโครงสร้างแบบนี้เรียกโครงสร้างนี้ว่า JSON นะเป็นโครงสร้างแบบ JSON ก็คือมีชื่อโคลอนแล้วก็ข้อมูลนะครับถ้าจะเพิ่มข้อมูลไปอีกก็คอมมาใส่คอมมาไป name colon อ่ะแบบนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้างที่มันเป็นลักษณะของมีชื่อมีข้อมูลนะครับชื่อโคลอนข้อมูล อันนี้เป็นโครงสร้าง JSON เวลามันได้ข้อมูลไปมันก็จะได้เป็นเหมือนกับได้เป็นตัวแปร2ตัวประมาณนี้นะก็คือได้เป็นตัวแปร message กับได้เป็นตัวแปร name ประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้คือเวลาเราเอาไปเขียนโปรแกรมทางฝั่ง front end มันก็จะไปเรียกว่า message ได้เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งแล้วก็ไปเรียกว่า name ได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาใน Node-RED นะใน Node-RED เราจะได้เราจะสามารถใช้คำสั่งนะครับในส่วนของ JavaScript ได้หมดเลยนะครับเบื้องต้นก็คือทุกคนเขียน JavaScript เป็นไหม JavaScript นะเราได้เรียนภาษา JavaScript กันมาบ้างไหมมีใครเรียนมา JavaScript ไม่ใช่ Java นะอันนั้น Minecraft มัน Java อันนี้ JavaScript นะ JavaScript ถ้าเรียนกันจริงๆก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบแท็กถ้าใครเกิดทันไฮไฟแล้วอยากทำหน้าโปรไฟล์ตัวเองให้สวยๆมีดาวก็พริบวิบวิบตาม cursor เมาส์อะไรเงี้ยพวกนั้นมาใช้ CSS บวกกับ JavaScript ประมาณงั้นนะเราก็อยากให้อะไรนะหน้าเว็บไซต์เราแบบมี ลูกเล่นมีฟังก์ชันอะไรที่พิเศษพิเศษนะเขาก็จะใช้ตัว JavaScript ซึ่ง JavaScript เนี่ยเป็นภาษาที่ถูกพัฒนามากับตัวการพัฒนาเว็บนะเวลาเราเรียนสร้างเว็บ เราก็จะเรียน HTML ได้เรียน CSS ได้เรียน JavaScript นะครับซึ่ง JavaScript พวกนี้มันจะเป็นลักษณะของ JavaScript ที่ทำงานบนเบราว์เซอร์ซะส่วนใหญ่นะแต่ว่ากฎไวยากรณ์ของภาษาคำสั่งในภาษานะครับ ยังใช้รูปแบบเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตัว Node-RED เนี่ยมันคือ JavaScript ที่เอามาอัปเกรดแล้วเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง สามารถเขียนคำสั่ง JavaScript ให้มันทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์มันใช้ภาษา JavaScript ในการทำงาน ถ้าเมื่อก่อนเราจะเขียนโปรแกรมฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เราอาจจะต้องใช้ PHP นะไปเขียนคำสั่ง PHP เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์มันทำงานตามคำสั่งที่เราเขียนในภาษา PHP ถ้าเก่าหน่อยก็เป็นพวกภาษา Perl นะไปเขียน CGI อะไรพวกนั้นนะครับให้มันทำงานทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งปัจจุบันนะในปัจจุบัน JavaScript สามารถทำงานได้ทั้งในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ในฝั่งของเบราว์เซอร์ก็คือ Client นะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถทำงานได้โดยใช้ภาษา JavaScript แต่ว่าเขาจะเรียกต่างกันนิดนึง JavaScript ที่ทำงานทางฝั่ง Client นะครับก็ยังเรียกว่า JavaScript อยู่ แต่พอเอามาทำงานทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้วจะเรียกมันให้ต่างกันนิดนึงก็คือ Node.js เป็นลักษณะของ Node.js ดังนั้นไอ้ตัว Node.js เนี่ยมันก็คือ JavaScript นั่นแหละนะครับมันเป็น JavaScript นะครับที่ทำงานทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ สังเกตว่ามันจะบอกว่าเป็นตัว Node.js เนี่ยมันเป็น Open Source นะฟรีนะOpen Source นะฟรีนะ แล้วก็ Cross Platform ได้ด้วยนะ ก็แปลว่ามันทำงานบนอุปกรณ์ที่หลากหลายได้นะครับ ซึ่งคำสั่งแต่ละคำสั่งใน JavaScript สามารถเอาคำสั่งพวกนั้นเอามารันใน Node ได้นะครับคำสั่งการเขียน if การเขียน for นะครับ if else for loop loop while loop อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองข้อมูลเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ สักตัวหนึ่งนะ ก็ให้เอา Object เหมือนกันเนี่ยสามตัวเนี่ย ลองหัดลากนะครับ อย่าเพิ่ง Copy ลองหัดลากก่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับ มี HTTP in 1ตัวนะครับ มี HTTP in 1ตัว แล้วก็มี HTTP response 1ตัว เสร็จแล้วก็มี ฟังก์ชันหนึ่งตัวนะเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย จริง ๆ เรา Copy ได้ แต่เบื้องต้นแรก ๆ อยากให้ลากวางลากวางก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามันมาจากไหน HTTP นะ HTTP มันมีเครื่องหมายสีแดงตกใจขึ้น แสดงว่ามันยังตั้งค่าไม่เสร็จ เราจะต้องดับเบิลคลิกเพื่อไปตั้งค่ามัน วิธีการก็คือ เราเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็ดับเบิลคลิกคลิกคลิกทีนี้มันขึ้นกรอบสีแดงๆเลย เฮ้ย URL ที่คุณต้องการจะสร้างเนี่ยคือ URL อะไร ก่อนหน้านี้เราสร้าง URL ที่เป็น /hello นะครับ ก่อนหน้านี้เป็น hello ตอนนี้เราจะลองสร้าง อะไรดี num หนึ่งลองสร้าง num หนึ่งข้างบนมีให้เลือกหลายอย่างเลย เออ จริง ๆ อันเนี้ยมันเป็นแบบอะไรที่ต้องจำมาก ต้องศึกษาไว้ด้วย get คือเวลาเราทำสร้างเว็บพัฒนาเว็บขึ้นมา มันก็จะมี get มี post ที่เราใช้เขียนอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ แต่จริง ๆ มันไม่ได้มีแค่ get กับ post มันมี put มี delete มี patch แต่อันนี้เราก็จะไม่สนใจเราก็จะใช้เหมือนเดิมแหละ มี get กับ post เนี่ยเบื้องต้นใช้ get ก่อนเบื้องต้นใช้ get แล้วก็ URL ใช้ num หนึ่งนะครับ กด done แล้วก็ไอ้สีส้มๆ เครื่องหมายตกใจมันก็จะหายไปเนาะคือมันรอให้เรากำหนดลิงก์ว่าเราจะใช้ลิงก์อะไรนะเสร็จแล้วในฟังก์ชันแบบนี้นะครับเราดับเบิลคลิกเพื่อเข้าหน้าต่างสำหรับเขียน source code ได้นะครับ ตรงนี้ ในตัวฟังก์ชันมันจะมี setup มี on start มี message มี on stop นะครับ เราไม่สนใจอย่างอื่น เราสนใจ on message อย่างเดียว on message คืออะไร on message คือมันจะทำงานโค้ดในหน้าต่างนี้เมื่อมีข้อความเข้ามาจาก flow ที่แล้วนะ flow ก่อนหน้านี้ flow ก่อนหน้านี้ก็คือเราทำลิงก์ไว้สำหรับให้ client นะครับยิง request เข้ามา พอ client ยิง request เข้ามาที่ /num1 แบบนี้นะ แล้วโค้ดที่ต่อมาต่อเนื่องจากตรงนี้จะทำงาน เราอาจจะใส่โค้ดประกาศตัวแปรก่อนเลยอย่างแรกนะ ง่ายๆ let num 1เท่ากับ msg.payload num 1แบบนี้ let num 2เดี๋ยวขอซูมนิดนึงเก็บอะไรวะ ได้ num 2เท่ากับ msg.payload payload คืออะไรเอาใช้ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปสงสัยตัว payload num 2นะ ก็คือเราสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวนะ ด้วยคำสั่ง let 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 เป็นคำสั่งสำหรับประกาศตัวแปรขึ้นมาใช้ มีประกาศตัวแปรได้ 2 คำสั่งก็คือใช้ var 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 กับ let let แต่อยากให้ใช้ let ก่อนนะอยากให้ลองใช้ let เสร็จแล้ว let sum เท่ากับ num 1บวก num 2แบบนี้ msg.payload เท่ากับ sum จบครับอันนี้น่าจะง่ายๆนะก็คือในช่วงระหว่างการ request นะครับ อาจจะต้องส่ง num 1กับ num 2เข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการส่ง num 1กับ num 2อีกทีนึงนะครับเสร็จแล้วมันก็จับเอา num 1กับ num 2เอาไปใส่ในตัวแปรที่ let ไว้นะครับก็คือ num 1กับ num 2จากนั้นก็สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งชื่อ sum นะให้มีค่าเท่ากับ num 1กับ num 2เอามาบวกกันนะครับเอา num 1มาบวกกับ num 2เสร็จแล้ว msg.payload จะส่ง sum ไปเก็บ แล้วก็ return msg ไปยัง flow ถัดไปนะครับ return คือการส่งต่อนะครับส่งต่อส่งค่าต่อออกไปตรงนี้นะครับเราก็จะได้โค้ดสำหรับทำงานแบบง่ายๆนะครับ เสร็จไหมเอ่ยได้เนาะมีอยู่5บรรทัด จริงๆเราเขียนแค่4ไอ้บรรทัดสุดท้ายมันเขียนมาให้แล้วนะกด done แล้วก็ deploy ปึ้งเสร็จแล้วตอนเรียกใช้ลิงก์เมื่อกี้ที่เราสร้างนะครับก็คล้ายๆกับ /hello นะครับเราก็จะใช้เบราว์เซอร์นะ localhost port 1880 slash แทนที่จะเป็น hello ก็เป็น num 1ลองใส่ไปก่อนแบบนี้มัน error เปล่า slash num 1มันตอบ nan nan คืออะไร น้องแนนมาแล้ว มันตอบว่า nan ครับ nan เป็นค่าค่าหนึ่งที่เป็น error ของ JavaScript อาจจะเป็นค่าที่มันไม่มีข้อมูลอยู่อะครับ nan วิธีการส่งข้อมูล num 1กับ num 2ไป อันนี้มัน error เนื่องจากเราไม่ได้ส่งข้อมูลที่เป็น num 1กับ num 2นะวิธีการส่ง num 1กับ num 2นะครับ เราจะใส่ question mark ต่อท้าย อันนี้เป็นการส่งข้อมูลแบบ get เนาะ question mark ต่อท้าย num 1เท่ากับ 5 and num 2เท่ากับ 7 แบบนี้พิมพ์ไปในช่อง URL เลย อันนี้เป็นการทดสอบส่งข้อมูลนะจริงๆ เราไม่ได้มาเขียนโปรแกรมให้มันส่งข้อมูลแบบนี้หรอก แต่เราจะลองว่าเซิร์ฟเวอร์มันทำงานไหมนะครับเราก็จะใส่ localhost port 1880/num1 แล้วก็ question mark question mark คือลักษณะของ query string นะครับเอา num 1มีค่าเท่ากับ 5 แล้วก็เอา num 2มีค่าเท่ากับ 7 นะครับ ต้องใช้เครื่องหมาย and เพื่อเชื่อมระหว่างตัวแปรนะครับคั่นข้อมูล อันนี้เป็นการ request ข้อมูลแบบ get นะ แล้วก็ enter ได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้เป็น 57 num 1เท่ากับ 5 num 2เท่ากับ 7 num 1บวก num 2ได้ 57มันบวกเลขถูกไหม 5บวก7ได้เท่าไหร่ 12ใช่ไหมทำไมมันไม่ตอบ50เอ้ยมันไม่ตอบ12มันตอบ57 Num 1กับ num 2ในที่นี้เราส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ แต่เซิร์ฟเวอร์มันคิดว่าไอ้5กับไอ้7เนี่ยมันเป็นตัวอักษร นะครับที่เราส่งไปมันเป็นตัวอักษร มันก็เลยไม่เอาตัวเลขมาบวกกัน มันก็เลยเอาแค่ตัวอักษรมาบวกกัน ซึ่งตัวอักษรบวกตัวอักษรมันคือการเอา string มาต่อกับ string มันก็เลยเอา 5 มาต่อด้วย 7 ทีนี้ เราอาจจะต้องกลับไปแก้โค้ดนิดนึงนะครับ นะทันนะ ลองด้วยนะตรงนี้ได้ผล 57 จริงไหมนะครับ
57จ้ะ
แล้วกลับไปหน้า มันไม่ซูมเยอะจัง
ทำไมจอมันใหญ่อะ
นั่นสิ 7อ่ะ อันนี้ ซูมเยอะเลยอ่ะ ซูมเอาไง 150โอ้ อ่ะ100กลับไปเพิ่มเติมโค้ดนิดนึงนะครับ F7 ตรงนี้ เราจะ เปลี่ยน เอา เปลี่ยนข้อมูล ดีหรือว่าไปเปลี่ยนตัวแปร sum ดี parse float ก็ได้อะแบบนี้เอามาครอบ เราจะใช้ฟังก์ชันสำหรับเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับให้เป็น ตัวเลข มันชื่อคำสั่งว่า parse float parse float จะเปลี่ยนมันให้เป็นทศนิยม parse int อีกตัวหนึ่งนะ parse int parse int เนี่ยจะเปลี่ยนมันให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม แต่ไหนๆเราจะเขียนโปรแกรมแล้วนะครับก็รองรับเลขทศนิยมด้วยเลยได้ โดยการใช้ parse float ไปเลย ดังนั้น let num 1เรา let num 1 num 1เนี่ย จะเป็นตัวแปรแบบ float และ นะครับเรา let num 2 num 2ก็จะเป็นตัวแปรแบบ float เหมือนกัน เราเอา float มาบวกกับ float ตัว sum เนี่ยน่าจะได้เป็น float เป็นชนิด float ด้วย ซึ่ง JavaScript อ่ะมันเป็นภาษาหนึ่งที่มันแบบ ไม่สนใจ Data Type เลย นะครับ คือตัวแปรจะเป็นชนิดอะไรก็ตามมันสามารถจับเอามาบวกลบคูณหารกันได้หมดเลย มันไม่ fix Data Type ไม่เหมือนพวก Java นะ พวก Java นี่พอเอา นะตัวหนังสือไปคูณกับตัวเลขหน่อยนึงนี่มันบอก error เลยมันคูณกันไม่ได้ประมาณนี้ อันนี้ นะครับเราปรับแล้วโดยการแปลงข้อมูลจากตัวอักษรนะครับให้เป็น float ให้เป็น float ครับตรงนี้ก็พอเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บกด done ทีนึง พอ done เสร็จแล้วเราต้อง deploy เพราะว่ามันยังขึ้นสีฟ้าๆอยู่เนาะก็ต้อง deploy ด้วยทีนึงแบบนี้ ให้มันหายไปสีฟ้าๆหายไป เสร็จแล้วเรากลับไปหน้าที่เราทดสอบเมื่อกี้นะครับ มันของเดิมมันบวกได้ 57 ใช่ไหมลอง enter ใหม่ปึ๊บแหมลอง enter ใหม่ มันก็แปลง 5 ให้เป็นตัวเลข 5 แปลง 7 ให้เป็นตัวเลข 7 แล้วก็จับ 5 มาบวกกับ 7 ในแบบคณิตศาสตร์เลยได้ 12 โอเค มันบวกเลขถูกแล้ว การเขียนโปรแกรมฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็แนวนี้นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาทางไหน เรามี URL ให้เขา 1 ตัวนะครับเขาอยากได้อะไรมี URL ให้เขา 1 ตัว เขาอาจจะส่งข้อมูลเป็นก้อนมา เราก็รับข้อมูลเป็นก้อน เอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปประมวลผลไปคิดเลขไปค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับพอทำเสร็จปุ๊บ เราได้ผลอะไรยังไง เราก็ต้อง response กลับไปหาคนที่ส่งนะครับ การทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์มีแค่นี้ครับ รับ request มาไปประมวลผล แล้วก็ response ข้อมูลกลับไปนะครับทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ response ข้อมูลกลับไปเรื่อยๆ รับข้อมูลมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดมี URL เพิ่มอยากมีโปรแกรมที่ 2 อยากสร้างเพจที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 ไปเรื่อยๆ เราก็แค่จับเอา HTTP in มาวางนะจับฟังก์ชันมาวาง แล้วก็จับ response มาวาง แล้วก็ต่อกันให้เป็นแถวนะครับแล้วเราก็ไปเขียนโค้ดใน JavaScript เอาว่า อยากจะให้มันทำอะไรนะครับอ่ะทีนี้ อยากได้ผลลัพธ์ ที่มันเอาตัวเลข 2 ตัวไปคูณกัน โดยทำด้วยตนเองนะครับครูไม่ทำให้ดูได้ไหมกรอกเวลากรอกข้อมูลเหมือนกันเลย อาจจะเป็น num สองตรงนี้ลิงก์อาจจะเป็น num สองนะครับกรอกลิงก์เป็น num สองเสร็จแล้ว num หนึ่งมีค่าเท่ากับ5 num สองมีค่าเท่ากับ7แบบนี้ แล้วจับเอา5ไปคูณ7ได้เท่าไหร่35ผลลัพธ์มันต้องออกมา35ครับสร้าง flow ใหม่ขึ้นมาเลยหนึ่งแถว เรากำลังจะเขียนโปรแกรมฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะ จริงๆมันก๊อปได้นะ แต่อยากให้ลองลากดูก่อนเลย HTTP in นะครับมี HTTP response นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับไปเลือกเอาฟังก์ชันมาด้วยปึ๊บนี่ เอาจับ HTTP in เข้าฟังก์ชัน จับฟังก์ชันต่อด้วย response นะครับ HTTP in เราจะไปตั้งชื่อเนี่ยซ้ำกันไม่ได้นะ ไปตั้งชื่อ num หนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ มันก็คือ URL เดียวกันกับอันเดิมมันก็จะไม่ทำงาน เราต้องตั้ง num สองเอา num สองเสร็จแล้ว ส่วนของฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็น่าจะง่ายๆนะครับ ไปก๊อปโค้ดตัวเก่ามาแปลงทางคณิตศาสตร์นิดหน่อยก็ได้ผลละ ส่วนของ HTTP response ก็คล้ายๆกัน อ่ะลองทำดูก่อนนะครับ ลองทำดูก่อน นะเราจะได้ num สอง เราจะได้ตัว num สองที่สามารถเอาเลขจับเลขสองตัวมาคูณกันได้